สวัสดีค่ะ ลายมือทำนายชีวิต by Sudaratn Lee วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมกันค่ะ ที่อยู่บนเนินสำคัญหรือเนินอาทิตย์นะคะ เส้นสีเขียวนี่เป็นเส้นอาทิตย์ค่ะ แล้วสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งสองฝั่งเลย ก็คือฝั่งทางด้านนิ้วก้อยกับนิ้วชี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งนิ้วก้อยกันก่อนค่ะ ถ้ารูปสี่เหลี่ยมอยู่ทางฝั่งนิ้วก้อยอย่างลักษณะแบบนี้นะคะ จะเกี่ยวกับการค้าขายโดยตรงค่ะ คนที่ทำการค้าขายนะคะ แล้วมีสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยม ทางฝั่งทางด้านนิ้วก้อยเนี่ย กิจการค้าขายที่ทำก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ มีรายได้ดี แล้วก็มีกำไรด้วยนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังด้วย รายได้เนี่ยก็จะมีมากด้วยนะคะ ในสิ่งที่คุณทำคือทำแล้วประสบความสำเร็จขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าในกรณีรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยอยู่ทางฝั่งทางด้านนิ้วกลางนะคะ คือลักษณะแบบนี้ ฝั่งนี้นะคะ จะมีความหมายถึงเกี่ยวกับกิจการอื่นๆ ก็คืออาจจะเปิดบริษัทโรงงาน หรือทำไร่ทำนาอะไรพวกนี้นะคะ จะไม่ประสบความสำเร็จค่ะ คือจะรายได้ไม่ดีทำแล้วขาดทุนนะคะ หรืออาจจะถึงกิจการล้มเลิกไปเลยก็ได้ค่ะ เส้นสี่เหลี่ยมบนเนินสำคัญนี้นะคะ หรือเนินอาทิตย์เนี่ยจะเกิดขึ้นฝั่งใดฝั่งหนึ่งค่ะ เส้นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่จะต่อกันไปหน่อยหนึ่ง แต่ส่วนมากเนี่ยจะขึ้นฝั่งใดฝั่งหนึ่งค่ะ อาจจะขึ้นฝั่งนิ้วก้อยก็ได้ หรือฝั่งนิ้วชี้ก็ได้นะคะ ความหมายก็อย่างที่พูดไปค่ะ และโดยส่วนมากนะคะ รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยจะอยู่กับเส้นอาทิตย์ค่ะ เส้นสีเขียวเนี่ยค่ะ จะอยู่ติดกันเลย อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ และถ้าอยู่มือซ้ายหรือมือขวาเนี่ยก็จะมีความหมายเหมือนกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ